Yakyaika T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคนขับก็ มาตรงนี้แล้วนะคะนำ ตากล้องต้องรีบ <laughs> หลบให้เร็วๆอันตรายอ่ะเมื่อกี้แกวิ่งข้างๆมาดังปังแกงเลยละ น่ากลัวอยู่เพราะว่าเราไม่รู้มีอะไรมั่งอันนี้ต้นนี้ขนุนรู้สึกขนุนน่าจะมันดูเลย นั่นแหละที่เขาบอกว่าเว้นให้ด้วยก็ต้นมะม่วง เดี๋ยวเขาตอนแรกเขาบอกเขาจะเอาเครื่องสะพายมาตัดเองนะคนขับบอก ได้ถอยได้ไม่เป็นไรนิดเดียว เว้นไว้ให้ เขากลัว ตากล้องก็กลัวไม่ใช่กลัวอะไรกลัวเศษซากอะไรหลายๆอย่างอันตรายค่ะเว้นไว้เยอะอยู่ ถ้าถึงอ่ะอันตรายแต่ข้างๆอ่ะตะกี้นะ วิ่งหลบแทบไม่ทันดังแก๊งแก๊งแก๊งข้างสังกะสีหนำ อันตรายมากๆ กลัวค่ะกลัว เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้หญ้ามั่งนะคะหลายอย่าง ยุงกัด เปลือกตา คันนั่งยังไงไม่รู้ เรียบร้อยเขียวไม่มีอะไรนะคะตรงนี้แสดงว่าปลอดภัย แสดงว่าหมดแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีคนอยู่ก็สักพักได้แหละเขาคงไม่มีคนทิ้งอะไรแต่ก่อนตอนมีคนอยู่จะมีกองอยู่ พวกขวดพวกอะไรนี่นะคะตรง ห้องน้ำเต็มเลย นี่ สบายสบายนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ช่วงนี้อ๋อนี่ไงมันมีอยู่แต่ว่าใต้หญ้า น่าจะไม่ถึงหรอกก็ตรงนี้ช่วงตรงนี้ค่ะจะมีขวดเยอะกระเบื้องเยอะ เมื่อปีที่แล้วแต่ปีนี้ไม่แน่ใจเพราะหญ้ามันคลุมหมดแล้วมองไม่เห็นนะคะ มันน่าจะยังเหลืออยู่แหละ เพราะว่าเวลาเขากองเขาจะกองไว้ที่เดียวไง ปีที่แล้วนะเขาอาจจะไม่เห็นเพราะหญ้าคลุมแบบนี้เหมือนกัน ก็ เหยียบไปฟันละเนระนาดแกล้ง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 ไปเลย โอ้ ยังเหลืออีกเยอะค่ะ นี่นะคะ ที่ดูที่ตัดมาแล้ว อันนี้เราไม่ได้ซอยนะคะ มันก็เลยดูแบบนี้ อันนี้ที่ตัดแล้ว อันนี้ที่ยังไม่ตัดก็ยัง นี่ เยอะแยะเลย อีกหลายวันค่ะ หลายวันยังอยู่แปลงนี้อยู่ เรื่อยๆ มองเห็นฝั่งนู้นเลยขาวๆ ตรงข้างหน้าที่อยากตรงแปลงนู้นคือ ส้มซ่ามาลงจาน รถพี่ขาวนะคะ พี่ขาวมาลงจาน จาน3จาน7ลงไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงนั้นแกมาลงเราไปติดงานที่ไหน อ๋อ เจ้ายักษ์ไปติดงาน แปลง ไหน ไกลอยู่ไม่ได้ตาม แต่ก็ไม่ได้ตามมาดูเจ้าส้ม เพราะแปลงเนี้ยนะคะ ใกล้บ้าน ห่างบ้านสัก 4-5 โล คือถ้ารู้ว่าเจ้าส้มซ่าเขาอยู่แถวนี้ก็คือขับรถมา ถ่ายคลิปเจ้าส้มซ่าแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอเจ้าส้มซ่าเลยค่ะ เขาไปติดงานอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละที่ไกลกัน เพราะอันนั้นเขางานประจำเขาเยอะเหมือนกัน ไม่มีอะไรค่ะ ก็เราส่วนมากรถไถก็ ตัดหญ้าลงจานสามจานผ่านสามก็ผ่านสามผ่านเจ็ด บุนดิน วนไป วนมา แบบนี้ค่ะ แล้วแต่แปลงแล้วแปลงที่ไปก็ประจำประจำเจ้าประจำ ซะส่วนมาก เจ้านอกก็มีมั่งประปรายนะคะ น้อยๆเพราะว่า เรา <laughs> เป็นประเภทไม่ได้วิ่งหางานนะคะ นิสัยไม่ดี คือเอางานประจำเป็นหลักแล้วถ้าเกิดงานนอกก็มีเขาติดต่อมามั่งอะไรเงี้ยรู้จักเห็นเราเขาติดต่อมาก็ติดต่อผ่านๆกันมามั่งผ่านเพื่อนผ่านอะไรก็มีมามั่งค่ะแต่เราไม่ได้วิ่งหางานนะคะ เพราะว่า ยังยึดงานประจำเป็นหลักอยู่ ข้างหลังนี่ว่ารกไหมไม่รกแล้วนะ บางๆค่ะฝั่งนี้ หัวเก็บท้ายกันนะจ๊ะ นี่ฝั่งนี้ข้างหลังบางๆ เมื่อตะกี้แดดออกมาทีนึงแล้ว แต่กล้องก็ลุ้นอยู่ว่าให้ฝนมันตก ก็ไม่ตกนะคะ โอ้ย แล้วบางๆ เดี๋ยวนี้พอช่วงพักเที่ยงใช่ไหมคะ ช่วงพักปุ๊บน้าแก กินข้าวกินอะไรเสร็จน้าแกก็เช็คน็อตเช็คอะไรของแก พอช่วงบ่ายก็ลงมาทำงานต่ออะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาลงงาน แกไม่ค่อยลง แกไม่จอดรถนะครับ แกทำเรื่อยๆของแกไปยาวๆไปเลย เพราะเรือนี่คือเราตั้งระดับไปตั้งแต่ลงครั้งแรกแล้วนะคะ มันก็ลากยาวๆไปได้ เรือนี่มันไม่เหมือนกันทุกแปลงนะคะ เวลาวางเรือเพราะว่าแต่ละแปลงพื้นที่มันไม่เหมือนกัน เข้าแปลงไหนใหม่ๆก็ต้องปรับระดับนิดนึงดูระดับเรือนิดนึงว่าหญ้าเขาสูงไปไหมต่ำไปไหมหรืออะไรเงี้ยนะแกก็จะ จัดการ ตั้งระดับเรือแกแล้วก็ถึงจะลงงานจริงๆจังๆเหมือนแปลงนี้ลงครั้งเดียวปรับครั้งเดียวตอนเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ยาวไปเลยนะคะเนี่ย ยกหนีทำไม สงสัย ตากล้องสงสัยเดี๋ยวไปดูกัน ขาก็สั้นเดินช้าเนี่ย ที่ข้างหลังพูดถึงว่าหนาไหมไม่หนามากนะคะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ขอบคุณพี่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ผิดพลาดแล้วขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ก็นี่นะแกลากไปเรื่อยมันจะยกทำไม สงสัย อ๋อไม้ ผุ ว่านะแกยก กองไม้นะคะ ว่าทำไมแกยกเรือ ยกหาง โอเคค่ะหายสงสัยแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ